ขอบคุณครับ มา ขอบคุณสำหรับส่วนร่วมผู้เมื่อกี้นะครับผมน่ารักมากนะฮะตอนนี้เริ่มสูสีกันแล้วนะครับด้านนี้กับด้านนี้นะฮะถ้าสมมติทุกคนรวมมือกันแล้วก็สนุกพร้อมกันน่าจะสนุกกว่านี้นะครับผมก็เมื่อกี้คนใจง่ายใช่ไหมฮะแต่ว่าต้องบอกเลยฮะว่าสองเพลงเมื่อกี้นะครับเป็นแค่สองเพลงน้ำจิ้มฮะเพราะว่าเพลงต่อไปนี้นะครับผมเป็นเพลงของโครงการนี้ฮะเมื่อกี้ใครเข้ามาได้ดู เอ็ม วี Bio Gang บ้าง อ่าที่ได้ดูเพราะว่านั่งรอนานแล้วก็ดู เอ็ม วี อยู่ใช่ไหม ถูกต้อง นี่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 เห็นเปล่า สวัสดีฮะสวัสดีฮะครับผมจะบอกนะครับว่าเพลงนี้นะฮะไม่เคยไปโชว์ที่ไหนนะครับวันนี้จะมาโชว์ที่นี่และก็พร้อมท่าเต้นนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ Bio Gang ครับ มารวมกันสร้างพลังที่สร้างสรรค์ มาช่วยกันเริ่มผลักดันทิศทางเรา มาช่วยกันเริ่มใส่ใจช่วยดูแลมันให้ดีอย่างเก่า จะที่ท่องเที่ยวจะพืชพันธุ์อาหารวิธีพื้นบ้านแบบท้องถิ่นของเราเคล็ดลับของภูมิปัญญาวิธีของการพึ่งพาแบบเก่า ช่วยรักษากันอนุรักษ์กันให้มันยืนนาน ต้องช่วยกันสืบสานให้มีเรื่อยไป มาแล้วครับท่อนฮุกไปมามามาเราไบโอแก๊งพวกเรามารวมหัวใจเป็นไบโอแก๊งช่วยกันใส่ใจ take care ดูแลของดีใกล้ๆตัวเรา Come on มามามาเราไบโอแก๊งพวกเรามารวมหัวใจเป็นไบโอแก๊งช่วยกัน อนุรักษ์ของดีที่มีในบ้านเรา ด้านนี้บ้าง ช่วยทรัพยากรไปให้เกิดผลช่วยคิดและค้นให้ประโยชน์คุ้มค่า ให้ใครชื่นชมในภูมิปัญญา ช่วยรักษากันอนุรักษ์กันให้มันยืนนาน ต้องช่วยกันสืบสานให้มีเรื่อยไป ร้องได้ไหมครับว่ายังไงเอ้า เราไบโอแกงพวกเรามารวมหัวใจเป็นไบโอแกงช่วยกันใส่ใจ take care ดูแลของดีใกล้ๆตัวเรา คือบอกมามามาเราไบโอแกงพวกเรามารวมหัวใจเป็นไบโอแกงมาช่วยกันอนุรักษ์ของดีที่มีในบ้านเรา ไป ยกมือขึ้นมาได้เลยครับน่ารักมากครับเอาโบกมือกันหน่อยปะ ไอ้ข้างหลังน่ารักมาก ข้างหลังแซงทางโค้งแล้วนะฮะ ห้าหกเจ็ด go มามามาเราไบโอ พวกเรามารวมหัวใจเป็นไบโอ ช่วยกันใส่ใจ take care ดูแลของดีใกล้ๆตัวเราด้านนี้ว่ายังไง มามามาเราไบโอ ช่วย อา ไบโอแกงมาช่วยกันอนุรักษ์ของดีที่มีในบ้านเรา มาอีกรอบหนึ่งนะครับผมไปมามามาเราไบโอแกงพวกเรามารวมหัวใจเป็นไบโอแกงมาช่วยกันอนุรักษ์ของดีที่มีในบ้านเรา ขอบคุณครับ ตอนนี้